ได้ครับ ได้ครับผม แล้วก็นี่ครับโอ้โหนี่ทีมงานครับ วี ไอ พี ทีมแหลมหว้าครับส่งใบรายชื่อมาแล้วครับโอ้โหไม่ต้องพูดกันครับนี่เตรียมความพร้อมครับใส่รองเท้าตั้งแต่คู่ที่แล้วครับถือว่าพร้อมมากๆครับ
รองเท้าพังมาเลยครับ
เดินแบบนี้
เดี๋ยววันที่สองก็จะถูกหวยจะจะซื้อให้กูเยอะนะตาม
ไอ้นุไอ้นุไอ้นุดูดาเนี่ยให้มันใส่กัน งานนุหายเก่าทิพหาย
เอาละครับพลิกมาโยกเข้าซ้ายเอาละครับแม่ตีมาครับแม่แล้วดูครับเข้าซ้ายครับซันดูแล้วแม่ โอ้โห เอาละครับไหลมาครับมาที่ทางด้านของเจ้าอามฝากมาที่ทางด้านของพี่นุช พี่นุชกับกระตีออกมามาที่ทางเจ้าตั้มมาระดูกับมาแล้วก็ยัดเข้ามาคุณโจดีดมาแล้วแม่ แล้วก็เตะยาวๆขึ้นบนมาครับแม่บอลก็ออกออกข้างไปครับ
ไปครั้งนี้ดีใจนะ
เฮ้เฮ้
โน้นไม่ได้
เฮ้อีกเฮ้เฮ้
เนี่ยหาว่าไอ้ตาหาว่าไอ้เต้ยโน้น
โอ้ย เราดีวัดวาดหรือปู
เราต้องเข้าครั้งนี้ เสื้อแดง
นี่นี่นี่
เอาละครับแม่ยังติดอยู่แล้วก็ยกให้มาแล้วเบิร์นมาดูครับแม่ยังไงหาตาสินโยกเข้าขวาแล้วแล้วก็แม่ เอาละครับมาที่ตารางของดูครับแม่ติ่งแล้วก็ติ่งโน้ตครับแม่เอาละครับติ่งโน้ตกับนพรัตน์บุคีครับแม่ดูครับแม่ติ่งแล้วก็ติ่งโน้ตแล้วก็ตีมาที่พี่รุตครับแม่ด้วยขวายัดมาเลยแล้วก็แม่ยังติดอยู่แล้วก็ออกมาเอาละจะไปเก็บโต้ดูครับของหลบมาให้มาแต่ก็ยังไม่ดีครับแม่เอาละดูครับแม่ฝากมาที่คูโจเดินมานะครับยังตามแก้ไขกันไม่ได้แล้วดูครับมานี่ก็พยายามจะพลิกเปลี่ยนบางยัดมาด้วยขวาบอลก็ออกออกหลังไป
หัวกินมันไม่ถูกเข้า นะที่ที่ไม่ถูกเข้าเลย หายแล้ว
เอาละครับมาครับแม่ดูก็พยายามจะพลิกแล้วก็ยังไม่ผ่านครับแล้วก็ตวัดมาเอาละดูก็แม่จิ้มมาดูกับมาที่นั่นเจ้าอามครับแล้วก็ฝากมาครับแม่ให้มามายังได้อยู่ที่ด้านดูกับมาที่นพรัตน์บุคียกให้มาแล้วแล้วแล้วก็ตวัดมาแล้วก็แม่ ดูกับแม่ยังไงครับแล้วก็ให้มาดูกับมายังได้อยู่ที่ด้านของติ่งแล้วก็ติ่งโน้ตติ่งแล้วก็ติ่งโน้ตครับแม่เอาเราดูกับแม่พลิกเปลี่ยนบางติ่งโน้ตไหลมาแล้วแม่บอลมันแรงไปแล้วดูกับแม่ส่งมาแล้วก็เล่นเองโอ้แล้วบอลก็ออกออกข้างไปครับ แล้วก็มีจังหวะไปทำฟาวล์เสียแล้วครับ แล้วก็ในแดนลุกครับรอสัญญาณเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับ
ลงลง นี่เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
เอาละครับมาระยะนี้ครับแม่ถือว่าได้ลองได้ลุ้นครับมาครับมาที่ทางด้านของนพรัตน์ครับแต่ยัดมาแล้วแม่เอาเราดูครับมายังได้อยู่แล้วโดยขวาตวัดมาแล้วบอลก็ออกออกหลังไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกใหญ่ไหมอะ
มาแล้วนะ สีส้มๆน้ำเงินนั่นแหละเขาเนี่ยตัวจริงทั้งนั้นเลยนะ
มากเลย
ตัวจริง ทำเสื้อไว้ร้อยตัวนะ
แล้วก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับเอาละครับดูครับแม่แล้วก็ควางยาวๆมาครับแม่ดูครับแม่บอลก็ออกออกข้างไปครับ ดูครับให้มาที่ทางของเจ้าอามอามครับแม่ระยัดเข้ามาครับพยายามจะพลิกครับพลิกโยกดึงขึงอยู่มาทางของนัทนัทสินและดูแล้วก็ให้มาครับมาที่ทางของดูกับแม่พิรุธกับพี่ใหญ่ของทีมเอาละดูกับแม่ยังไงกับแม่แล้วก็ฝากมาที่ทางนัทนัทสินและก็โดนเคลียร์ออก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 ข้างไปครับแม่
กลัวมันจะทำลายประตูโบราณกันนะเนี่ย
เขาเลิกเลยไงเราอะ
เอาละครับแต่ออกมาครับมาที่ทางด้านของเจ้าตั้มครับเกมซ้ายขวาครับเอาละดูก็พาบอลมามาที่ทางของติงแล้วก็ติงโน้ตติงแล้วก็ติงโน้ตครับแม่แล้วก็ฝากมามาที่ทางพิรุธครับแม่แล้วก็ฝากมามาที่ทางเจ้าอามอามสำเนียงครับแม่ให้มาเอาละดูก็มายังไงครับแม่โยกมาโยกเข้าซ้ายดึงเข้าขวาแล้วยังยังไม่ไหลให้ใครแล้วไม่มามาเองแล้วดูครับโยกมาโดยซ้ายตวัดมาแล้วแล้วแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับแม่
ของเขาเด้อ ขอของตัวเอง
เอาละครับเป็นลูกฟรีคิกครับ แล้วก็ตีให้มามาที่ทางเจ้าตั้มครับแม่เกมหลังบ้านครับให้มาที่ทางเจ้าอาม เจ้าอามก็ฝากมาที่ทางของคูโจ คูโจก็เปิดมาที่ทางเจ้าอามอามเปิดมาให้มาที่พิรุธครับแม่เอาอะไรดูก็แม่แล้วก็ดีดออกมาครับมาที่ทางขวาครับแม่แล้วก็ฝากมาดูก็พยายามจะพลิกพลิกของมาแล้วแม่เหลี่ยมดีให้มาที่ทางของคูโจคูโจก็แม่แล้วก็ตีออกมาที่ทางขวาครับแม่เอาอะไรดูก็มาที่ดูก็มานี่ครับแม่แล้วก็ฝากก็มาเบิร์นมาให้มาที่ทางขวาเอาอะไรดูครับแม่ยังไงโยกมาโยกมาดีดมาแล้วดูก็แม่จังหวะช้าไปแล้วแล้วดูก็แม่ยังตามแก้ไขไม่ได้เอาอะไรดูจะไปเก็บโตมาบ้างของทางแม่ยังก็ยังไม่ผ่านครับ
เชียร์ทั้งนั้น ใกล้กลางไหนกูก็เชียร์กลางนั้น
เอาละครับเป็นเกมครับให้มาที่ทางของคูโจคูโจชานวิทย์เข้าซ้ายแล้วแล้วแล้วก็เรียบ แล้วก็เรียบร้อยครับแม่ โอ้โหครับเข้าซ้ายครับข้างถนัดของเจ้าตัวครับแม่ดูครับก็ถือว่ายิงเข้าไปครับ เออ โอ้โหครับด้านโน้นนี่สนุกจริงๆครับแม่แฟนบอล น่าจะรอเชียร์คู่ถัดไปแน่นอนครับดูทรงแล้วครับ เอาเลยครับดูครับมาครับแม่แล้วก็ยกให้มาครับแม่ยังไงครับแม่ยังยังได้อยู่เอาได้ดูครับออกมาบอลก็ออกออกข้างไปครับ เออ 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 ฝั่งโน้นนี่สนุกจริงๆครับแม่ โอ้โหเอาแล้วครับมาอีกแล้วเอาแล้วมาตะของนั้นแล้วได้สินแล้วดูครับแม่ยังไงแล้วดูครับโยกมาแล้วดูยังไงแล้ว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 ก็ยกมาแล้วมาแล้วแล้วเรียบร้อย โอ้โห แม่ แฟนบอลทางด้านโน้นครับขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ โอ้โหไม่ ไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มีเสียงกรี๊ดเลยเอามาแล้วมาแล้ว โอ้โห แม่ นี่ก็น่าจะเป็นแฟนบอลเจ้าบ้านครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ เอาแล้วมาแล้วก็มา โอ้ดีใจสองทีมเลยครับ แม่โอ้ยังไงครับเนี่ย
พอรอบ
โอ้เชียร์ใครกันแน่ครับ
ไอ้มี่มันเป็นปุ๋ย ตั้งเดี๋ยวมันสี่กลัวไอ้เต้ยกับไอ้นุก เปลี่ยนในเกียร์ออกไอ้เกียร์เข้า ประตูไม่มันเป็นประตูไงไอ้นุมันกดสีแบบแข็งๆแล้วมันก็ไม่เอาอะดิ
เอาละครับมาที่ทางด้านของติงแล้วก็ติงโน้ตนพรัตน์บัวขี้ครับติงแล้วก็ติงโน้ตให้มาที่รังเกียและเกียกี้แล้วก็เบิร์นมาเอาละดูครับแม่ยังไงครับแม่ยังยังเตะอยู่โอ้โหนี่ครับแม่เอาละดูครับมาครับมาที่ทางด้านของนี่ครับแม่ดูกับอาจารย์ลี่ดูครับแม่ดูครับอาจารย์ลี่ครับแม่ดูกับดึงจังหวะแล้วก็ฝากมามาระของหลบมายังไงครับได้อยู่ทางด้านของอาจารย์แล้วก็อาจารย์ลี่และดูกับพยายามจะพีก็ได้อารกาดิศักดิ์แล้วก็ฝากมายังไงครับแม่อดิศักดิ์แล้วก็ฝากมาที่ด้านซ้ายแล้วก็ไหลตามช่องมาไม่ผ่านทางด้านของนพรัตน์บัวขี้ครับ
ชนะเขาหลายลูกเลย
เอาละครับมาที่ทางด้านของเจ้าเจเจแล้วก็เจแปนให้มาที่เกียร์และเกียร์กี้เกียร์กี้เกียร์ตีครับแม่เอาละดูก็มามาแล้วก็ตีให้มามาที่ทางวรุษวรุษก็มาไหลมาแล้วด้วยซ้ายด้วยขวาหักเข้ามามาที่เจแล้วก็เจแปนเจแปนโยกเข้าซ้ายไหลขวามาเอาละครับแม่ดูก็แม่โยกมาเบิดมาทางเจ้าเจดูกับมาที่ทางด้านของเจ้าเจครับแม่ดึงจังหวะครับให้มาที่ทางด้านของนี่ครับแม่เอาละครับติงน้อยครับไหลมาที่ทางอาร์มอาร์มครับอาร์มสำเนียงครับแม่เอาละดูกับแม่โยกโยกเข้าซ้ายดึงเข้าขวาไหลมามาแล้วดูกับมาที่ระกีระกีระกีระตีกับแม่ระฝากมามาที่เจเจเจมามามายังไงยังยังได้อยู่แล้วดูก็มาเจ้าเกียร์กตีบอลคืนกลับหลังไป เอาครับแม่แล้วก็ตีออกมาที่ตะซ้ายครับฝากมาครับอาตีตะเจ้าแก้วแก้วเข้าขวายัดมายังติดอยู่เอาละครับมายังได้อยู่และยังไงครับแม่เอาละดูก็มามาที่เจ้าแก้วและดูจะไปเก็บโตเก็บโตให้มาและบอลแม่บอลก็ออกออกออกข้างไปครับ
จะลงแค่นั้นนะจะลงแค่นั้น ตอนมันเยอะไปเปล่าครึ่งนึงมันสิบห้าเอา เอาสักห้านี่เยอะไปเปล่า โอ้โห สามนาที
เออ อย่าลบอย่าลืมนะ
เอาละครับแม่ดูครับมายังไงครับแม่แล้วก็เคลียร์ยาวๆมาบอลก็ ออก ข้างไปครับแล้วก็สิงห์ครับนกวิทยาครับหมดเวลากันในครึ่งเวลาแรกครับ